นี่คือสะพานฮอจองแกรนด์แคนยอน ไม่ใช่แค่สะพานธรรมดาที่แขวนอยู่สูง หกร้อยยี่สิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำ สองพันห้าสิบ ฟุตเหนือแม่น้ำอันห่างไกล ในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ปัจจุบันนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นสะพานที่สูงที่สุดที่เคยสร้างมา ไม่ใช่การพูดเกินจริงสะพานนี้สูงกว่าหอไอเฟลสองหอที่วางซ้อนกัน สูงกว่าตึก เอ็มไพร์สเตท ด้วยซ้ำยังมีพื้นที่เหลือตั้งแต่พื้นหุบเขาไปจนถึงพื้นสะพาน ไม่มีแห่งใดในโลกที่สูงเท่านี้ และถ้าคุณทำหินหล่นจากขอบ สะพานจะตกลงมาเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ วินาที ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเบื้องล่างแต่ขนาดดังกล่าวนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศจีน ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาประเทศจีน ได้ดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่มีความทะเยอทะยานที่สุดในโลกหลายโครงการเช่นสะพานเป่ยผานเจียง ซึ่งปัจจุบันมีความสูงจากระดับน้ำทะเลสูงสุดที่ ห้าร้อยหกสิบห้า เมตร โดยเชื่อมต่อจังหวัดห่างไกลที่อยู่สูงเหนือหุบเขาไปจนถึงสะพานฮ่องกงจูไห่ มาเก๊า ซึ่งเป็นทางข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกเชื่อมระหว่างเมืองใหญ่ สามแห่งด้วยเครือข่ายสะพานและอุโมงค์ใต้น้ำ และประเทศจีนยังคงขยายเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงต่อไป นี่ซึ่งปัจจุบันมีความยาวมากกว่า สี่หมื่น กิโลเมตร มากกว่าส่วนอื่นของโลกรวมกันกลยุทธ์ของจีนนั้นชัดเจนมากว่าอย่าเลี่ยงสิ่งกีดขวางที่สร้างขวางกั้นสะพานสะพานฮอจองแกรนด์แคนยอนนั้นเหมาะสมกับภาพนี้มากนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าจีนกำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานในสถานที่ที่ประเทศอื่นๆหลายแห่งอาจลังเลแต่คุณจะสร้างสิ่งแบบนี้ได้อย่างไรทำไมถึงมีที่นี่และจุดประสงค์ในการสร้างสะพานที่สูงขนาดนี้และไกลจากเมืองใหญ่ๆแห่งนี้คืออะไรมาดูกันดีกว่าว่าโครงการสะพานที่ทะเยอทะยานที่สุดนี้คืออะไร บนโลกและเหตุใดจีนจึงสร้างสะพานนี้ในหนึ่งในมณฑลที่ยากที่สุด ในการทำความเข้าใจสะพานฮงยังคุณต้องเข้าใจสถานที่ที่สร้างสะพานนี้กุ้ยโจวเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีภูเขาสูงที่สุดในจีน ภูมิประเทศเต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันหุบเขาแคบและหุบเขาที่ลึก ซึ่งทำให้การสร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นความท้าทายที่แท้จริง ภูมิภาคนี้ประสบปัญหาการเชื่อมต่อที่แย่มาอย่างยาวนานในขณะที่ส่วนอื่นๆของจีนขยายตัวด้วยทางด่วน และรถไฟความเร็วสูงเมืองต่างๆจำนวนมากในกุ้ยโจวยังคงโดดเดี่ยว ถูกปิดกั้นทางภูมิศาสตร์มาหลายปีแล้ว ผู้คนที่เดินทางระหว่างเมืองทั้งสองฝั่งของหุบเขานี้ต้องอ้อมไปไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร บนถนนภูเขาที่คดเคี้ยวและแคบ ซึ่งหลายสายมีเพียงเลนเดียวเท่านั้นเส้นทางอาจใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงในวันที่อากาศแจ่มใส นอกจากนี้ยังมีหมอกฝนหรือดินถล่มทำให้เส้นทางอันตรายและบางครั้งเป็นไปไม่ได้เมื่อไม่นานมานี้ส่วนใหญ่สองส่วนของจังหวัดในช่วงต้นยังถูกจัดให้เป็นเขตบอดสำหรับการคมนาคมสะพานแห่งนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าวันเหล่านั้นกำลังจะสิ้นสุดลงไม่เพียงแต่ไม่สะดวกเท่านั้น การพัฒนาด้านงานสาธารณสุขการศึกษา และงานด้านการศึกษา ในภูมิภาคนี้ทำให้การเข้าถึงข้อมูลทำได้ยากขึ้นเพียง เพราะสภาพทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นที่มาของสะพานเชื่อมระหว่างรัฐบาลกลางของจีน หลังจากที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่อื่นๆของประเทศมานานหลายทศวรรษ รัฐบาลจึงตัดสินใจนำการเชื่อมต่อแบบเดียวกันนี้มาสู่กุ้ยโจวแนวคิดนั้น เรียบง่ายคือลดเวลาเดินทางเชื่อมต่อชุมชนห่างไกล และปรับปรุงระบบโลจิสติกส์ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ แต่ทางแก้ไขนั้นไม่ง่ายเลย เพราะภูมิประเทศไม่เหลือทางเลือกมากนักนอกจากจะสร้างถนนเพิ่มเติมรอบๆ ปัญหา วิศวกรตัดสินใจสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโดยตรง ซึ่งไม่ใช่แนวคิดใหม่ ในระดับโลกฝรั่งเศส สร้างสะพานเมลาไวดักขึ้น เพื่อเลี่ยงถนนที่ไหลช้าในหุบเขาทางประเทศนอร์เวย์เชื่อมต่อชุมชนที่อยู่ห่างไกล ด้วยสะพานและอุโมงค์ข้ามภูเขา และฟยอร์ดญี่ปุ่น และสวิตเซอร์แลนด์สร้างอุโมงค์ผ่านเทือกเขาหลายแห่งเพื่อปรับปรุงการเข้าถึงแต่มีเพียงไม่กี่ประเทศที่ดำเนินการเช่นนี้ สะพานฮอจองแกรนด์แคนยอนเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนลุซังลอง ซึ่งเป็นทางหลวงที่ออกแบบมาเพื่อลดการเดินทางข้ามกุ้ยโจวทางด่วนนี้มีสะพานหลายแห่งแต่ฮัวจองโดดเด่น ไม่เพียงแค่เรื่องขนาดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสูง ด้วยการก่อสร้าง เริ่มในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ภายในปีแรกที่มีการวางรากฐาน และถนนทางเข้าและภายในปี สองพันยี่สิบสาม หอคอยหลักทั้งสองแห่งก็สูงขึ้นจากทั้งสองฝั่งของหุบเขาแล้ว ในขณะนี้การติดตั้งชั้นสุดท้าย และงานตกแต่งกำลังดำเนินการอยู่โดยสะพานมีกำหนดเปิดในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ความยาวทั้งหมดของสะพานอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เมตร โดยประมาณ หนึ่งจุดแปด ไมล์ช่วงกลางระหว่างสองหอคอยทอดยาว หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ถึง ยี่สิบ เมตร ซึ่งยาวกว่าช่วงหลักของสะพานโกลเด้นเกต และยังมีความสูง หกร้อยยี่สิบห้า เมตร จากพื้นถึงพื้นแคนยอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลก เมื่อพิจารณาจากมุมมองนี้สะพานนี้สูงกว่าสะพานแม่น้ำซิตูในจังหวัดฮูเฮอเปของจีน ซึ่งเคยสร้างสถิติไว้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก เมตร สูงกว่าสะพานรอยัลกอร์ในรัฐโคโลราโดที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร และสูงกว่าสะพานมิเลาที่ สองร้อย เมตร สะพานฮอจองที่อยู่เหนือแม่น้ำทันสูง สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนั้นเหนือกว่าสะพานอื่นๆทั้งหมดอย่างมาก แต่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเท่านั้น ระยะห่างแนวตั้งแบบนี้ทำให้เกิดความท้าทายทางวิศวกรรมที่ร้ายแรงสะพานส่วนใหญ่ไม่ได้ทอดข้ามหุบเขาสะพานฮอจองที่ลึกขนาดนี้ไม่มีการรองรับจากด้านล่าง จึงต้องสร้างข้ามพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ในสภาพแวดล้อมภูเขาที่ห่างไกล และในระดับความสูงที่อาจเกิดลมแรงฝนและกิจกรรมแผ่นดินไหวได้อยู่เสมอหนึ่งในปัญหาแรกที่วิศวกรต้องเผชิญคือการนำวัสดุมายังไซต์งานไม่มีถนนที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มาก ชิ้นส่วนเหล็กหรืออุปกรณ์ขนาดใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องสร้างถนนทางเข้าชั่วคราวไปยังภูเขาถนนที่มักจะมีความกว้างพอสำหรับรถบรรทุกในพื้นที่ที่ยานพาหนะไม่สามารถวิ่งได้เฮลิคอปเตอร์และระบบรอกถูกนำมาใช้เพื่อยกอุปกรณ์เข้าที่สะพานส่วนใหญ่ประกอบขึ้นโดยใช้เครนเคเบิลขนาดใหญ่ที่ทอดข้ามหุบเขาสภาพอากาศทำให้การทำงานล่าช้ามากกว่าหนึ่งครั้งกิโจขึ้นชื่อเรื่องหมอกและฝนตกหนักและในฤดูหนาวน้ำแข็งจะก่อตัวบนพื้นผิวเหล็ก ทำให้การก่อสร้างอันตรายมากขึ้นเมื่อต้องทำงานที่ระดับความสูงหลายร้อยเมตรจากพื้น ในสภาวะที่เปียกชื้นหรือเป็นน้ำแข็งจำเป็นต้องมีการวางแผนด้านความปลอดภัยในระดับที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงทุกขั้นตอนของการก่อสร้างเกี่ยวข้องกับเซ็นเซอร์โดรนเครื่องมือนำทาง จี พี เอส และการตรวจสอบแบบเรียลไทม์หอคอยสะพานทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กและโลหะผสมเหล็กที่ยึดลึกเข้าไปในผนังหุบเขาหอคอยด้านตะวันตกสูงประมาณ สองร้อยหกสิบสอง เมตรในขณะที่หอคอยด้านตะวันออกสูงประมาณ สองร้อยห้า เมตร ซึ่งทำให้หอคอยทั้งสองสูงกว่าตึกระฟ้าส่วนใหญ่เมื่อพิจารณาจากบริบทแล้วหอคอยใดหอคอยหนึ่งก็จัดอยู่ในกลุ่มสะพานที่สูงที่สุด โครงสร้างในโลกสะพานได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดผลกระทบของลมที่ระดับความสูงระบบตรวจสอบสุขภาพโครงสร้างถูกสร้างไว้ในการออกแบบเพื่อติดตามทุกอย่างตั้งแต่การสั่นสะเทือนไปจนถึงความตึงของสายเคเบิลและแม้แต่อุณหภูมิของผิวถนนแม้ว่าทั้งหมดนี้สะพานจะดำเนินไปโดยไม่มีการล่าช้าที่สำคัญและตอนนี้การก่อสร้างกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย โครงการนี้ต้องการเหล็กมากกว่า สี่หมื่น ตันและคอนกรีต ประมาณ สามแสน ลูกบาศก์เมตร ในช่วงพีคมีคนงานมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนที่เกี่ยวข้องในสถานที่ สะพานหลายแห่งนำมาจากโครงการสะพานแห่งชาติอื่นๆ แต่ความสูงไม่ใช่สถิติเดียวของสะพานช่วงหลักของสะพานที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เมตรทำให้เป็นสะพานเคเบิลที่ยาวที่สุด ห้า อันดับแรกของโลกมีสะพานเพียงไม่กี่แห่ง เช่น สะพานรัสทีบริดจ์ในรัสเซียและสะพานคอนเนเคในตุรกีที่มีช่วงช่วงเท่ากันตำแหน่งของสะพานนี้ทอดข้ามหุบเขาที่ลึกที่สุดแห่งหนึ่งในจีนอย่างทำให้สะพานนี้โดดเด่นเป็นพิเศษอีกด้วย สะพานนี้เป็นหนึ่งในสะพานที่สูงมากๆเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่ทอดข้ามพื้นดินตามธรรมชาติ ด้วยขนาดเท่านี้ปัจจุบันจีนมีสะพานที่สูงที่สุดในโลกมากกว่าครึ่งหนึ่งจาก หนึ่งร้อย สะพานที่มีความสูงโครงสร้างมากกว่า แปดสิบ อันดับแรก ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ประเทศจีนได้ลงทุนอย่างหนักในการสร้างเครือข่ายการขนส่งแม้ ในภูมิภาคที่สภาพทางภูมิศาสตร์ทำให้การก่อสร้างเป็นเรื่องยากมากวอจองเป็นเพียงตัวอย่างล่าสุดและโดดเด่นที่สุดในขณะที่สะพานขนาดใหญ่บางแห่งเช่นโครงการซางเคลในตุรกีใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า ห้า ปีจึงจะแล้วเสร็จวอจองอยู่ในเส้นทางที่จะสร้างเสร็จภายในเวลาเพียง สาม ปีสำหรับโครงสร้างที่มีความสูงและความซับซ้อนเช่นนี้ นั่นเร็วผิดปกติแม้ว่าสะพานจะยังไม่เปิดแต่เราสามารถคาดการผลกระทบได้แล้ว การเดินทางที่ครั้งหนึ่งใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงตอนนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที ซึ่งไม่ใช่เรื่องเกินจริงสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองใกล้เคียง ซึ่งหมายความว่าการเดินทางไปทำงานโรงเรียนโรงพยาบาลและตลาดจะเร็วขึ้นบริษัทขนส่งจะประหยัดเวลาและเชื้อเพลิงรัฐบาล ท้องถิ่นคาดหวังว่าระบบโลจิสติกจะดีขึ้น และการท่องเที่ยวจะเติบโตขึ้นนักท่องเที่ยวบางส่วน แสดงความสนใจที่จะชมสะพานที่สูงที่สุดในโลก เมื่อเปิดให้สาธารณชนเข้าชม คาดว่าจะมีการพัฒนาจุดพักรถและแม้แต่โรงแรมใกล้เคียงเกษตรกร และซัพพลายเออร์ในท้องถิ่น จะสามารถเข้าถึงศูนย์กลางระดับภูมิภาคได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งหมายความว่ามีของเสียน้อยลงการจัดส่งที่สม่ำเสมอมากขึ้น และราคาที่ดีขึ้น แต่ไม่ได้รับประกันว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ประโยชน์เหล่านี้เป็นการคาดการณ์โดยอิงจากแบบจำลอง และการคาดการณ์เบื้องต้น ผลกระทบที่แท้จริงจะต้องใช้เวลาหลายปีในการวัดผลในความเป็นจริง งบประมาณที่แน่นอนสำหรับสะพานฮอจองยังไม่ได้เปิดเผยออกมาทั้งหมด แต่ประมาณการระบุว่าอยู่ที่หลายพันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับบริบทสะพานมิลาวของฝรั่งเศส มีค่าใช้จ่ายประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สะพานเซเนเฮียของตุรกีในปี สองพันสี่ร้อย ห้าสิบแปด มีค่าใช้จ่ายมากกว่า สองจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ในแง่นี้ป้ายราคาของวอจองอยู่ที่ไหนสักแห่ง ตรงกลางแต่ผลกระทบต่อภูมิภาคในท้องถิ่นนั้นอาจมากกว่าอย่างไรก็ตาม การบำรุงรักษาจะท้าทายมากที่ความสูงนี้ การตรวจสอบปกติไม่สามารถทำได้ด้วยเพียงบันได และกล้องส่องทางไกลโดรนทีมงานปีนป่าย และระบบตรวจสอบขั้นสูง ซึ่งทั้งหมดนั้นจำเป็นอย่างถาวร แนวโน้มทั่วโลกประเทศต่างๆทั่วโลกกำลังเผชิญกับความต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่เพิ่มมากขึ้น และพื้นที่จำกัดสำหรับการสร้างนอร์เวย์กำลังเชื่อมต่อเกาะต่างๆผ่านอุโมงค์ใต้น้ำญี่ปุ่น สร้างรถไฟความเร็วสูงผ่านเขตแผ่นดินไหว สวิตเซอร์แลนด์ได้ขุดเจาะผ่านเทือกเขาแอลและจีนยังคงขยายพื้นที่เข้าไปในพื้นที่ห่างไกล และภูเขา โดยสร้างโครงสร้างเช่นนี้สะพานฮอจองแกรนด์แคนยอนแสดงให้เห็นว่าระดับความสูงไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุด หากภูมิประเทศยากลำบากวิธีแก้ปัญหาตอนนี้คือต้องข้ามมันไป ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีสะพานฮอจองแกรนด์แคนยอนก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของจีนแล้ว เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกโลกถึงสิ่งที่จีนยินดีจะทำเพื่อเชื่อมต่อดินแดนของตนไม่ว่าจะอยู่ในภูมิประเทศใดก็ตาม และในไม่ช้าโลกก็จะได้รู้ว่าการพนันครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว คุณจะรู้สึกสบายใจไหมหากได้ขับรถข้ามสะพานที่สูงกว่าสะพานใดๆในโลกคุณคิดว่าโครงการเช่นนี้คืออนาคตของโครงสร้างพื้นฐาน หรือไม่หรือว่ามีความเสี่ยง และมีราคาแพงเกินไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูแล้ว อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทุกเรื่องต้อง TOP เรื่องนี้ TOP จริงๆขอลาไปก่อนสวัสดีครับ